สวัสดีครับพี่พี่วันนี้น้องดาริน
น้องรินมาทำอะไร
มาแกะ
แกะอะไรครับ
ช็อกโกแลตเครื่องบิน
ช็อกโกแลตเครื่องบินนะครับ
อันนี้ช็อกโกแลตเครื่องบิน
ใช
อันน่ี้ก็ อันนี้เชออันนี
อะไรคะอันนี้คือเครื่องบินใช่ไหม
้ เล็ก
ใช่ เครื่องบินครับ
เครื่องบินของเล่น
วันนี้น้องดารินนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้น้องดารินมารีวิวนะครับ เอาเครื่อง เอาช็อกโกแลตเครื่องบินมาให้พี่ๆดูนะครับผม ก็จะเป็นนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตสามอันนะครับผม มีสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูนะครับผม แล้วก็จะมีของเล่นเป็นเครื่องบินนะครับผม นี่ น้องรินซื้อมานะครับผม แล้วก็มารีวิวให้พี่ๆดูนะ เราแกะดูเลยไหม แกะดูเลยไหม อ่ะ เราแกะดูเลยนะครับ นี่ มันเป็นข้างหลังก็จะเป็นเหมือน
จะแกะ
ไม้บรรทัดนะครับผม มันมีตัววัดด้วย นะครับเดี๋ยวเรา
วัดว่ามันกี่บาท
อ่า เดี๋ยวน้องดารินดึงไปเลย มันมีที่แกะนะ เอาดึง ดึงพลาสติกนี้ไปเลยครับ ดึง ดึงไปเลย เอาดึงไปเลย เดี๋ยวป้าช่วยดึง
เหรอ
อ่า มันเม็กหรือเปล่า เม็กอยู่หรือเปล่า เราดูก่อน
แม่
อ๋อ มันติดกาวอยู่นะครับผม นี่ไง ออกมาแล้ว ออกให้พี่ๆดูเลย ออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ นี่ โอเค ออกมาเลยจ้า
ไม่ออก
โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเราต้องให้พี่ๆดูก่อน ไหน ตั้งเรียงก่อนเลย นี่ นี่นะครับ ก็จะมีช็อกโกแลตเครื่องบินอยู่แค่สามชิ้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น อีกนี่ก็จะเป็นของเล่นเครื่องบินนะครับผม นี่เครื่องบิน นี่ เอาสีอะไรครับ อันนี้สีอะไร ให้พี่ๆบอกพี่ๆก่อนสีอะไรครับ
บุกสีฟ้า
บลูสีฟ้า อันนี้นะครับ
ปิด
อัน
สีชมพู
พิงค์สีชมพู อันนี้นะครับ
กินสีเขียว
กรีนสีเขียว แล้วก็เครื่องบินสีอะไรครับ เครื่องบินสีอะไร
ปิงสีชมพู
ออกชมพูนะ ออกแดงชมพูนะครับ
มันคัน
โอเค เอาอันนี้น้องลินก็แกะให้พี่ๆดูเลย นี่นะครับ
ดูว่ากดไป
เดี๋ยวน้องลินจะแกะให้พี่ๆดูนะ ช็อกโกแลตนะครับผม
เก็บยาก
แกะยากไหม
ไม่ก็ยากเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ก็ยากเท่าไหร่นะครับ เอาแกะพี่ๆดูก่อน แกะตรงไหนนะ ดึงอันนี้ออกก่อนไหม มาช่วยมา อ๋อ ฉีกตรงนั้นเหรอ เราดึงฐานมันออกไหม โอ้ ออกแล้วนั่นไง ช็อกโกแลตอยู่ข้างในไง เอาแกะดูสิครับ เอาแกะพี่ๆดูเลย ช็อกโกแลตนี่ไง เอาละครับ รอน้องลินแกะก่อนนะครับ พี่ๆครับ นี่นะครับ ผมก็ เป็น ของเล่นนะครับ เป็นช็อกโกแลตรูปเครื่องบินนะครับผม แล้วก็จะมีของเล่นเป็นเครื่องบินเนี่ยครับ นี่เห็นไหม นี่ไง ของเล่นเครื่องบินนะครับผม แกะได้ยังครับ
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลย โอ้รอแกะเครื่องบินหิวหิวหิวช็อกโกแลตจนไม่ไหวน้ำลายไหลเลยมาพาช่วยแกะดีกว่ามา นี่เราต้องเก็บตรงนี้เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน
ไม่ไหวแล้ว
นี่ไงพอเราเอาตรงนี้ออกอ่ะ
น้ำลายไหลแล้ว
นี่ออกมาแล้วเห็นไหมเราต้องเอานี่ไง
ที่
เอาออกเลยเอาเปลือกออกได้หมดเลยครับ เราต้องแกะด้านล่างออกก่อนนะครับ เราต้องแกะพลาสติกตรงนี้นี่ครับไอไอตรงกระดาษตรงนี้นะครับ เราต้องแกะออก แล้วก็มันก็แกะไหนอะพี่พี่ดูก่อน เป็นช็อกโกแลตแบบไหน นี่นะครับช็อกโกแลตอันนี้อ๋อกินเลยครับผม
ติดฟันแล้ว
ติดฟันแล้วช็อกโกแลตติดฟันแล้วนี่นะครับ
มันเหนียวเนี่ยมันด้วยติดฟันเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราก็เก็บกันนะครับผม นี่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 เดี๋ยวมีให้น้องดารินกินนะครับผมขอตาพี่พี่ชอบคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจน้องดารินนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดารินด้วยนะครับอ๋อน้องดารินพูดก่อน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดารินด้วยนะครับ บ๊ายบายกดตรงไหนกดตรงไหน กดตรงนี้ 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 โอเคบ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ